สวัสดีนะทุกคน นิกกี้มีถ่ายซุปตาพาตะลุยนะ แขกรับเชิญคือพี่ต้นหอมศกุนตลานะทุกคน โลแรกที่ไปคือวัดคณิกาผลนะ
แม่ ตรงนี้เป็นไง location
ฉันถามเขาแล้วว่าคืออะไร
อ้าวไม่รู้เหรอ
ไม่รู้ คุณรู้ได้ไงที่วัดพุทธ
location น่ารั
เขาบอกว่าเรียกว่าโกด
ก ใช่
โกดคือที่เก็บ
กระดูก
กระดูก
ส่วนโลที่สองนะทุกคน ทีมงานพาไปที่ ร้อยแปด Bed and Brews ส่วนจะไปทำอะไรยังไงกันที่นั่น ก็รอติดตามด้วยนะทุกคน ซุปตาพาตะลุยเร็วๆนี้ แล้วหลังเลิกงานคุณเขาก็มีไปทานข้าวกับน้องเปียโนด้วย ก่อนที่จะแวะไปดูบอลที่บ้านนะทุกคน แล้วคุณเขากับน้องก็เข้าไลฟ์ของกีตาร์ด้วย ดูบอลอยู่ด้วยกันนะทุกคน น่ารักมาก ถ้าใครยังไม่ดูไลฟ์นะทุกคนก็ตามไปดูกันได้ ลงไว้แล้วนะก่อนหน้านี้ แล้วหลังจากนั้นคุณเขาก็ไปส่งน้องที่บ้าน โชว์นี้นะทุกคน แล้วเราก็ไม่แน่ใจว่าคุณเขาได้ราคารถมาแล้วก็เลยไป config หรือว่าแค่ config เล่นๆก่อน ยังไงก็รอลุ้นนะทุกคน ว่าคันนี้จะได้มาจริงๆหรือเปล่า แล้วอันนี้คือย้อนไปวันที่คุณเขาไปสงขลา คุณเขาให้ดูคลิปที่ไปให้พลังน้องๆมานะทุกคน ก่อนที่จะแข่ง
แชมป์มาน้องชายครับแชมป์น้องชายอ่า เชียร์ที่สนามแม่ ฮะ เชียร์ที่สนามแม่ กลับแล้ววันนี้แต่แชมป์แชมป์น้องชายมาแชมป์มาน้องชาย แชมเปี้ยน แชมเปี้ยนอยู่แชมเปี้ยนไปดิไปดิแชมเปี้ยนแชมเปี้ยนไป แชมเปี้ยนไปโบรแชมเปี้ยนแชมเปี้ยน เฮ้ยโอ้โห แชมเปี้ยนเหรอ แชมเปี้ยน น้องชายแชมเปี้ยน
ฝรั่งเศสฝรั่งเศส
แชมป์นะน้องนะ เออไปแชมป์ละแชมป์ละ
ยอดได้แชมป์แน่นอนนิกกี้
แล้วอันนี้ก็คือแข่งเสร็จแล้ว คุณเขาก็ลงไว้แล้วก็มาชวนให้พวกเรา ตามไปดูอีกทีวันที่ สิบสี่นะทุกคน
ช้างศึกเว้ยช้างศึกเว้ยเป็นไงจบไปแล้วนะครับวันนี้นะครับทัพช้างศึกของเรานะครับหรือว่าน้องๆช้างศึกสายเลือดใหม่นะครับสุดยอดนะครับกับถ้วยพระราชทานคิงครับครั้งที่ห้าสิบ จัดฟิลิปปินส์ไปสามประตูต่อหนึ่งผมเนี่ยดูตั้งแต่นาทีแรกนะครับของการแข่งขันเขาลงไปเตะที่สงขลาสนามตินสุรานนท์โอ้โห ฝนตกมากนะครับอย่างกับพายุแต่ไม่มีปัญหาสำหรับทัพช้างศึกของเราเพราะเราคุ้นชินกับสงกรานต์ สงกรานต์ที่ผ่านมาเราเล่นน้ำกันเปียกกันเต็มไปหมดไม่มีปัญหาอยู่แล้วต่อให้สนามลื่นแค่ไหนนี่ ลงไปแบบหล่อลื่นวันนี้จัดฟิลิปปินส์ไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับลูกแรกนะครับเพื่อนซีคอบอลนะครับเจชนาทิพย์นะครับเปิดลูกแรกนะครับลูกที่สองนะครับโอ้โห น้องชายผมเอง ผมเนี่ยเพิ่งไปมอบพลังให้กับน้องๆช้างศึกสายเลือดใหม่มา ไม่ว่าจะเป็นสุประชัยใจเด็ดนะครับ เอกนิษฐ์ปัญญาโจนาธานเข็มดี นิโคลัสมิกิสัน และคนที่ผมจับมือ ไปดูในอจหรือว่าตอตอได้เลยนะครับ น้องเขาเนี่ยมองผมเปรียบเสมือนเอ่อเอ็มบัปเป้ มองคริสเตียโนโรนัลโด ผมไม่เอ็นดูอะผมก็มอบพลังไปอะยิงสองลูกเลยวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับพวกเรานะครับต้องไปเชียร์นะครับ ทัพช้างศึกนะครับ หรือว่าน้องๆช้างศึกสายเลือดใหม่ ให้คว้าชัยคิงคัพครั้งที่ ห้าสิบ ให้ได้ เดี๋ยวเจอกันวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนะครับ ที่สนามตินสุรานนท์ผมไปด้วยนะครับ ไปฉลองแชมป์ด้วยกันนะจ๊ะ
ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย